โรงเรียนสถานศึกษานานาชาตินะครับ International School Bangkok หรือว่า ไอ เอส บี นะครับ วันนี้ที่โรงละครของ ไอ เอส บี นะครับ มีการจัดพิธีเพื่อถวายความอาลัย และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในพิธีนะครับมีนางสาวศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็มีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบตรและมีคณะผู้บริหารของโรงเรียนมีนักเรียนมีผู้ปกครองนะครับมาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงนะครับ ในพิธีนะครับมีการเริ่มต้นด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วมีการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมานจับนางสุวรรณมัจฉาและยกรบโดยสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนนะครับนอกจากนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนยังมีการกล่าวถวายราชสดุดีและเชิญชวนผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีเพื่อแสดงความเคารพและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับ จากนั้นนักเรียนของ ไอ เอส บี นะครับร่วมบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และการขับขานบทกวีถวายราชสดุดีตามด้วยการฉายวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรตินะครับพร้อมถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะครับ ทางคุณศุภมาสนะครับในฐานะที่เป็นประธานในพิธีนะครับวันนี้ได้เปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอย่างเป็นทางการด้วยเพื่อที่จะให้นักเรียนและผู้เข้าร่วมงานเนี่ยนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชดำริและคุณูปการที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีต่อชาติไทยตลอดพระชนชีพโดยในงานมีการจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจต่างๆตลอดจนการสาธิตการทอผ้าแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็ยังมีการแสดงงานหัตถกรรมจากปีกแมลงทับมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับนักเรียนด้วยนะฮะ มีหลายอย่างในงานนะครับอย่างเช่นการปักพวงกุญแจผ้าแล้วก็การวาดภาพหน้ากากโขนนะครับนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เอามาสาธิตในวันนี้นะครับคุณศุภมาสบอกว่าประชาชนชาวไทยทุกคนรวมไปถึงชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยล้วนแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและต้องการแสดงออกถึงความจงรักภักดีในรูปแบบที่แตกต่างกันไปเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักแค่ในประเทศไทยแต่ว่าเป็นที่เคารพรักของชาวต่างชาติด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะที่ ไอ เอส บี เนี่ยนะครับคือ ไอ เอส บี เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติหรือถ้าพูดได้ง่ายก็เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะครับคุณผู้ชมแต่ก็มีความจงรักภักดีมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็คือไม่ได้แตกต่างจากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของไทยเลยนะครับ